ยินดีต้อนรับคณะกรรมการเก็บข้อมูลเพื่อประกอบการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาทุกท่าน สู่โรงเรียนบ้านสะนางมโนรา โรงเรียนบ้านสะนางมโนรา ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2511 มีเนื้อที่ทั้งหมด 20 ไร่ เขตพื้นที่บริการของโรงเรียนได้แก่หมู่ที่ 5 ตำบลปริก อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช จัดการศึกษาระดับชั้นปฐมวัย ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น โดยสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ในปีการศึกษา 2564 มีจำนวนนักเรียน ดังนี้ ระดับชั้นปฐมวัย จำนวน 33 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 106 คน และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 จำนวน 41 คน รวมทั้งสิ้น 180 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดังนี้ ผู้บริหารสถานศึกษา 1 คน ข้าราชการครู 15 คน พนักงานบริการ 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน รวมทั้งหมด 20 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านสะนางมโนรา ภายในปี 2567 โรงเรียนบ้านสะนางมโนรา เป็นองค์กรที่มีคุณภาพทันสมัย ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาชาติ มีคุณธรรมจริยธรรม และดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง สู่สถานศึกษารางวัลพระราชทาน พันธกิจของโรงเรียน 1. พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณธรรมจริยธรรม ดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของความเป็นไทย และใช้ชีวิตอย่างพอเพียง 2. พัฒนาระบบการบริหารจัดการ สู่องค์กรคุณภาพที่ทันสมัย ตามหลักธรรมาภิบาล 3. พัฒนาสถานศึกษา สู่สถานศึกษารางวัลพระราชทาน รายงานการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสะนางมโนรา ข้าพเจ้า นางพวงลัดดา อินทรทัต รับราชการเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2551 ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสะนางมโนรา ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 เป็นไปตามบริบทของสถานศึกษา ความต้องการของผู้เรียน และผู้ที่เกี่ยวข้อง 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษา และเอกสารประกอบหลักสูตร ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีการดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาหลักสูตร ตามโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และกระบวนการเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ดังนี้ 1. ครูมีการประเมินการใช้หลักสูตรของปีการศึกษาที่ผ่านมา 2. ครูแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผ่านชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ในการวางแผนการดำเนินการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด 3. ครูพัฒนาเอกสารประกอบหลักสูตร ส่งผลให้ผู้เรียน100%ผ่านการประเมินตามหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับสมรรถนะของผู้เรียนและสถานการณ์ปัจจุบัน 4. ครู100%มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดประสบการณ์ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และสอดคล้องกับบริบทสถานศึกษาในช่วงสถานการณ์โควิด 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน โรงเรียนมีการดำเนินการตามโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยกระบวนการ PLC โดยให้ครูมีการวิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ จัดกระบวนการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผล มีการนิเทศติดตาม และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 1.4 การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการจัดหา จัดทำซ่อมแซม สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี ตามโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อส่งเสริมสนับสนุน ให้ครูมีการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ดังนี้ 1. ครูผู้สอนแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการจัดทำใบงานที่เหมาะสมกับผู้เรียนในช่วงที่มีการเรียนรู้ในรูปแบบ On Demand และ On Hand 2. ครูผู้สอนมีการใช้แอปพลิเคชัน เช่น คลิปวิดีโอ YouTube ที่ทันสมัยและเหมาะกับผู้เรียน 1.5 การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการนิเทศติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้การประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา เป็นระบบมุ่งเน้นให้ครูมีส่วนร่วมในการดำเนินการตามมาตรฐานการศึกษาที่เหมาะสมกับตนเอง และมีผลการประเมินของสถานศึกษาโดยรวมอยู่ในระดับดีเลิศ มีการดำเนินการดังนี้ 1. แต่งตั้งคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา 2. ครูที่รับผิดชอบร่วมกันเก็บข้อมูล หลักฐานตามมาตรฐานการเรียนรู้ 3. นิเทศกำกับติดตามการดำเนินการของครู ผลจากการดำเนินการทำให้โรงเรียนบ้านสานางมโนรา ผ่านการประเมินคุณภาพรอบที่ 4 จากสมศ. 1.6 การศึกษาวิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมทำวิจัยในชั้นเรียน กิจกรรมประกันคุณภาพการศึกษา ตามโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้วยการรวมกลุ่มชุมชนการพัฒนาทางวิชาชีพ PLC เพื่อศึกษา วิเคราะห์ แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา โดยมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาต่อไป ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนได้จัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ฝ่ายบริหารทั่วไป เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนได้จัดทำคำสั่งมอบหมายงาน การบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ โดยคำนึงถึงความเหมาะสม ความถนัด และความสามารถของบุคคล 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีการดำเนินการตามโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน และดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนมีการส่งเสริมพัฒนานักเรียนในเรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศ และสื่อ ICT โดยสามารถเข้าถึงการเรียนในรูปแบบ On Demand ได้ สามารถใช้แอปพลิเคชันในการเรียนรู้ การฝึกทักษะ รวมไปถึงการทดสอบความรู้ได้ เช่น การศึกษาหาความรู้จาก YouTube การตอบแบบสอบถามจาก Google Form เป็นต้น โรงเรียนได้ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเหมาะสม ในการสร้างโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยดำเนินงานตามโมเดลของโรงเรียน สะนางเลิฟโมเดล โดยเน้นในเรื่องต่อไปนี้ 1. การดูแลช่วยเหลือผู้เรียนด้านการเรียนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 นักเรียนมีความพร้อมด้านอุปกรณ์ สื่อเทคโนโลยี จะได้เข้าเรียนรู้ในรูปแบบ On Demand ส่วนนักเรียนที่ไม่มีความพร้อมจะสามารถเข้าเรียนในรูปแบบ On Hand ได้ การประสานความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครอง ในการควบคุมดูแลการทำงานของนักเรียน และการติดตามสภาพปัญหาในการเรียนของนักเรียน และร่วมมือในการแก้ปัญหาต่อไป มีการกำหนดการรับส่งงานของนักเรียน เพื่อติดตามและให้คำแนะนำด้านการเรียน โดยครูประจำวิชาและครูประจำชั้น 2. การดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนยากจน และเงินอุดหนุนยากจนพิเศษ กสศ. 3. การดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านการรับวัคซีน ป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนได้ประสานความร่วมมือกับทางโรงพยาบาลทุ่งใหญ่ในเรื่องการรับวัคซีน จากนั้นจึงได้ประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ปกครองและนักเรียนที่มีความประสงค์จะรับวัคซีน โดยมีนักเรียนที่เข้าเกณฑ์การรับวัคซีน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้รับวัคซีนครบ 100% 4. การดูแลช่วยเหลือผู้เรียนกลุ่มเสี่ยงของการติดเชื้อไวรัสโคโรนา โรงเรียนได้ลงไปเยี่ยมและให้กำลังใจนักเรียนที่เป็นผู้ติดเชื้อและผู้สัมผัสเสี่ยงสูง เพื่อให้เป็นขวัญและกำลังใจแก่นักเรียนและผู้ปกครอง ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียนมีการบริหารสถานศึกษา ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี โดยกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ และบริหารจัดการสถานศึกษา และพัฒนาสถานศึกษาได้อย่างเหมาะสมในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ส่งผลให้การบริหารจัดการศึกษามีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยการนำแนวปฏิบัติในการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด ตามรูปแบบ Corona OCS Model ในการนิเทศติดตาม โดยเน้นกิจกรรมดังนี้ 1. มีการจัดกิจกรรมอบรมสัมมนา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ตามโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อส่งเสริมให้ครูและบุคลากรมีการพัฒนาตนเอง และนำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผลการจัดการเรียนรู้ และแก้ปัญหาของผู้เรียน 2. จัดกิจกรรมการวิจัยในชั้นเรียน กิจกรรมประกันคุณภาพการศึกษา ตามโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้วยการรวมกลุ่มชุมชนการพัฒนาทางวิชาชีพ PLC มีการศึกษาวิเคราะห์ แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการคิดริเริ่มเพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยการจัดนวัตกรรมการบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม ด้วยการเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ตามกระบวนการ PDCA ของโรงเรียนบ้านสะนางมโนรา ด้านที่ 4 การบริหารชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนมีเครือข่ายสถานศึกษา ได้รับการสนับสนุนด้านจิตอาสาในการร่วมพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ในสถานศึกษา และร่วมกิจกรรมด้านคุณธรรมจริยธรรม และวันสำคัญต่างๆ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ในการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การดูแลช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน เพื่อเป็นกำลังในการพัฒนาโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นดังนี้ 1. มีการดำเนินกิจกรรมการมีส่วนร่วมกับชุมชน ตามโครงการสายสัมพันธ์ชุมชนในโอกาสต่างๆ ดังนี้ การเข้าร่วมประชุมกับหมู่บ้าน หัวหน้าส่วนราชการ การไปเยี่ยมในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนมีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ร่วมกับชุมชน ด้วยการจัดหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดี มีความประพฤติดี และยากจน เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้ารับอบรมพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องไม่น้อยกว่า 20 ชั่วโมงต่อปี ผ่านระบบแบบออนไลน์หรือออนไซต์ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการส่งเสริมครูและบุคลากรให้เข้ารับการอบรม พัฒนาตนเองและวิชาชีพ เพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องไม่น้อยกว่า 20 ชั่วโมงต่อปี ผ่านระบบออนไลน์หรือออนไซต์ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา ข้าพเจ้านำความรู้ที่ได้มาใช้ในการคิดริเริ่มพัฒนาสถานศึกษา โดยการจัดทำนวัตกรรมการบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม ด้วยการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ตามกระบวนการ PDCA ของโรงเรียนบ้านสะนางมโนรา ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา เรื่องการพัฒนารูปแบบการนิเทศภายในออนไลน์ Corona OCS Model ใช้กระบวนการ PLC เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านสะนางมโนรา ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้มีการระบาดรุนแรงทั่วประเทศ ส่งผลต่อการจัดระบบการจัดการศึกษา ทำให้สถานศึกษา ครูนักเรียนไม่สามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้ตามปกติ และรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการได้มีนโยบายและแนวทางในการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับความปลอดภัยของพื้นที่ ดังนี้ การจัดการเรียนแบบการสอนแบบ On-site On-air On-demand ออนไลน์ และ On-hand ด้วยเหตุนี้ ข้าพเจ้าจึงกำหนดให้มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนเพื่อการบริหารจัดการและการดำเนินการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษาแบบออนไลน์ ตลอดจนผลการดำเนินงาน รวมทั้งปัญหาและอุปสรรคของโรงเรียน โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา และครูกลุ่มบริหารวิชาการของโรงเรียน ทีมศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่นครศรีธรรมราชเขต 2 เป็นผู้นิเทศ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. จัดตั้งทีม PLC 2. วิเคราะห์ปัญหาการนิเทศการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ 3. จัดทำแผนปฏิบัติการของทีม PLC 4. ดำเนินกิจกรรม Listen Study Plan Do See 5. สรุปผลการนิเทศการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ผลที่ได้จากการพัฒนา ผลลัพธ์ที่คาดหวัง 3 3